ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ เปิดเที่ยวภูกระดึง คุมเข้มมาตรการความปลอดภัยนักท่องเที่ยว และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จากเหตุการณ์ช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน มอบหมายให้นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเรียกประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันและเฝ้าระวังช้างป่า พร้อมทั้งได้สั่งการให้ยกระดับการรักษาความปลอดภัย รวมถึงตรวจติดตามความพร้อมบนยอดภูกระดึง เพื่อเตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ท่องเที่ยวกันในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ โดยมีมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด และครอบคลุมไม่ให้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า โดยในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้จะเปิดให้บริการเฉพาะเส้นทางเลียบหน้าผาที่ได้รับการประเมินว่ามีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเส้นทางน้ำตกและผานกแอ่นจะยังคงปิดให้บริการจนกว่าจะมีการประเมินความปลอดภัยอีกครั้ง พร้อมทั้งจะมีการซ้อมแผนเต็มรูปแบบในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ ทั้งนี้อุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้วางแผนรักษาความปลอดภัยเอาไว้อย่างรัดกุม ประกอบด้วยจัดชุดเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนและเฝ้าระวังประจำจุดต่างๆ จัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วผลักดันและเฝ้าระวังช้างป่า พร้อมกับอุปกรณ์และยานพาหนะในการปฏิบัติภารกิจด้านความปลอดภัย โดยขยายรัศมีในการผลักดันเป็น สอง กิโลเมตร จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง จัดทำโป่งดึงดูดช้างเพื่อป้องกันการเข้ามาในพื้นที่ท่องเที่ยว เตรียมแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินกรณีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บหรือถูกสัตว์ป่าทำร้าย สำหรับขั้นตอนการเข้ามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้รับการปรับปรุงให้เป็นระบบมากขึ้นดังนี้ หนึ่ง นักท่องเที่ยวต้องซื้อตั๋วท่องเที่ยวบริเวณด่านตรวจหนึ่ง สอง เช็คอินที่ศูนย์นักท่องเที่ยวสีฐาน พร้อมติดต่อที่พักซื้อประกันและลงทะเบียน จากนั้นก็จะเข้าฟังบรรยายความปลอดภัยที่โดมนิทรรศการ โดยใช้เวลาประมาณ ห้า นาที โดยจะมีวิดีโอและขั้นตอนการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง สาม ลงทะเบียนอาสาสมัครพิทักษ์ภูกระดึงที่ซุ้มโครงการ สี่ จัดการเรื่องสัมภาระหรือว่าลูกหาบ ห้า ศึกษาแผนที่เส้นทางและระดับความเสี่ยงที่ศาลาแผนที่ หก จะต้องผ่านการตรวจสอบที่ด่านตรวจ สาม ก่อนที่จะขึ้นเขาเพื่อความปลอดภัย ทางอุทยานขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเป็นกลุ่มอย่างน้อย สาม คน และปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ห้ามทิ้งและห้ามนำอาหารเครื่องดื่มออกนอกร้าน ทั้งนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หรือว่ากรมอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจะประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง นักท่องเที่ยวสามารถติดตามข่าวสารได้จากช่องทางการสื่อสารของทางกรมอุทยานที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม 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 ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สี่ การเตรียมความพร้อมในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกรมอุทยาน ในการยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยว และรักษาความปลอดภัยควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า เพื่อให้ภูกระดึงยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และปลอดภัยสำหรับทุกคน